สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับคณิตศาสตร์พื้นฐานนะครับ วันนี้ยังอยู่กันในเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลเบื้องต้นนะครับ เป็นหัวข้อแผนภาพต้นใบนะครับ ซึ่งเมื่อคาบก่อนเราได้ดูแล้วว่าการแจกแจงความถี่มันก็จะมีวิธีการที่ทำเป็นตารางใช่ไหมครับ แล้วก็มีแผนภาพ แผนภาพในที่นี้ก็เมื่อคาบก่อนได้ลองทำฮิสโตแกรมรวมไปถึงรูปหลายเหลี่ยมความถี่นะครับ ก็หน้าตาเป็นแบบนี้ แต่วันนี้มีการแจกแจงความถี่ที่เป็นแผนภาพอีกแบบหนึ่งคือ แผนภาพต้นใบ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างในหนังสือนะครับ แผนภาพต้นใบ เรามีข้อมูลนะครับเรื่องของคะแนนสอบวิชา ภาษาไทยของนักเรียน ยี่สิบสี่ คน คะแนนเต็มคือ ห้าสิบ คะแนน ซึ่งคะแนนออกมาตามนี้ นี่คือนักเรียน ยี่สิบสี่ คนนะครับ ค่าสังเกตมีอยู่ ยี่สิบสี่ ค่า เราก็อันดับแรกทำการจัดกลุ่มของเขาก่อน เรามาดูค่าที่นักเรียนที่ได้คะแนนน้อยสุดนะครับ ก็จะเห็นว่ามันได้คะแนน ยี่สิบสอง เนาะ แล้วก็มี ยี่สิบ กว่า ก็มี สามสิบ กว่า ก็มี สามสิบเอ็ด สามสิบเก้า อย่างนี้ก็มี แล้วก็ สี่สิบ กว่าก็มี มากสุดนี่ก็เป็น สี่สิบห้า นะครับ ไม่มีใครได้คะแนนเต็ม ห้าสิบ เพราะฉะนั้นถ้าเราแบ่งกลุ่มมันจะออกมาเป็น สาม กลุ่มนะครับ มีกลุ่มที่หนึ่งคือ ยี่สิบ กว่า ก็จะได้แก่พวกที่เป็นเลข ยี่สิบเก้า เนี่ยครับ ยี่สิบเก้า ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ ยี่สิบแปด เห็นไหมครับ นี่คือกลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่สองก็เป็นพวก สามสิบ ถึง สามสิบเก้า สามสิบ กว่า ก็จะได้ออกมาคือพวก สามสิบ กว่าๆเนี่ยตามนี้ กลุ่มที่สามก็จะเป็น สี่สิบ กว่าๆนะครับ ตั้งแต่ สี่สิบ ถึง สี่สิบเก้า ก็จะได้ค่าสังเกตที่เป็นกลุ่มนี้ก็ตามนี้ ทีนี้พอเราแบ่งกลุ่มเสร็จปุ๊บ เราก็จะทำแผนภาพต้นใบนะครับ วิธีการทำคือให้เราเขียน ขีดสองขีดนี้ชึบชึบ แล้วก็แบ่งเป็นต้นกับใบนะครับ ในฝั่งของต้นเนี่ย มันคือเลขในหลักสิบนะครับ เลขในหลักสิบ ส่วนในฝั่งของใบเนี่ย คือเลขในหลักหน่วย เพราะฉะนั้นอย่างตัวแรก ยี่สิบเก้า นะครับ เวลาเราเขียนก็อันนี้ก็ ยี่สิบ กว่า สามสิบ กว่า สี่สิบ กว่า เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นตัวแรกนี่อ่านว่า ยี่สิบเก้า ตัวที่สองนี้ก็อ่านว่า ยี่สิบห้า ตัวที่สามนี้ก็อ่านว่า ยี่สิบสอง ประมาณนี้ เราดูบรรทัดที่บรรทัดสุดท้ายอย่าง สี่สิบ อ่า นี่คือ สี่สิบ นะครับ ถ้ามีเลขซ้ำกัน สี่สิบสอง ตัว เราก็ต้องเขียน สี่สิบ ทั้งสองตัวนะครับ ถ้าซ้ำกัน โอเคเนาะ ก็ในข้อมูล ที่อยู่ฝั่งใบเนี่ย มันจะต้องมี ข้อมูลทั้งหมดอยู่ ยี่สิบสี่ ค่านะครับ เพราะว่าข้อนี้เรา เป็นคะแนนสอบของนักเรียน ยี่สิบสี่ คน เพราะฉะนั้นค่าที่ได้จะต้องออก ยี่สิบสี่ ค่า ห้ามขาด ห้ามเกิน โอเคเนาะ พอเราได้แผนภาพต้นใบอย่างนี้เสร็จปุ๊บ ขั้นตอนสุดท้ายครับ ที่ต้องทำคือการเรียงข้อมูลนะครับ เรียงข้อมูลให้ได้ จากน้อยไปมากแบบนี้ ใช่ไหมเพื่อที่เราจะได้อ่านง่ายๆว่าค่าอะไรน้อยสุดค่าอะไรมากสุดนะครับอย่างเงี้ยอย่าง ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้านะครับนี่คือเรียงข้อมูลถ้าอย่าง สามสิบ กับ สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบห้า เห็นไหมครับถ้ามีข้อมูลซ้ำกันก็เขียนซ้ำกัน เนาะตามจำนวน โอเค ก็เป็นประมาณแบบนี้เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างอีกสักนิดหนึ่งนะครับ ใน PowerPoint อ่าอันนี้ก็เป็นการนำเสนอข้อมูล ที่มีสองหลัก ถ้าอย่างตัวแรกนี่ก็อ่านว่าสี่สิบหกเห็นไหมครับ ตัวที่สองก็สี่สิบหก ถ้าตัวสุดท้ายก็เป็นเจ็ดสิบหก อ่าอันนี้เขาเรียงข้อมูลให้เรียบร้อยแล้ว เนี่ยอันนี้ก็เป็นขั้นตอนที่สุดท้ายของแผนภาพต้นใบนะครับต้องเรียงข้อมูลด้วย อ่าไปดูอีกแบบหนึ่งครับ ถ้าเกิดว่ามันเป็นหลักร้อยอย่างสมมุติว่าถามถึง ส่วนสูงของนักเรียนอย่างเงี้ยครับ อย่างตัวนี้ก็จะเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นะครับ ตัวถัดไปก็จะเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบหก โอเคนะครับเพราะฉะนั้นใน ช่องของใบเนี่ย ก็จะเป็นเฉพาะหลักหน่วยเท่านั้น นะครับเป็นเฉพาะหลักหน่วยเท่านั้น ประมาณนี้นะครับ มันมีแผนภาพต้นใบอีกแบบหนึ่งครับที่เป็นข้อมูลสองชุด มีกลุ่ม A กับกลุ่ม B กลุ่ม A กับกลุ่ม B เราก็เอาต้นเนี่ยอยู่ตรงกลางนะครับเพราะว่ามันจะมีเขาเรียกว่ามันเป็นต้นร่วมกัน ทีนี้ฝั่งของกลุ่ม A ก็จะอยู่ทางซ้ายมือทางนี้ ฝั่งของกลุ่ม B ก็อยู่ทางขวามือ นะครับเวลาเรียงกลุ่ม B เรียงปกติครับจากน้อยไปมากแต่ถ้าเป็นกลุ่ม A เราจะต้องเรียง น้อยสุดให้อยู่ติดกับต้น อยู่ทางขวามือเพราะฉะนั้นข้อมูลมันจะเรียงไปตามตามนี้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้สี่สิบแปด สี่สิบเก้า โอเคไหมครับห้าสิบ ห้าสิบสอง ห้าสิบห้าประมาณนี้ นี่คือแผนภาพต้นใบ เดี๋ยววันนี้มีแบบฝึกหัดนะครับแบบฝึกหัด สองจุดเจ็ด ใน Live Worksheet นะครับนักเรียนลองไปทำดูครับสร้างแผนภาพต้นใบ มีด้วยกันอยู่สองข้อนะครับข้อแรกก็จะเป็นแบบปกติเมื่อกี้คือ ข้อมูลหนึ่งชุดนะครับแล้วก็ข้อที่สองก็จะเป็นข้อมูลสองชุดเทียบเทียบกัน ก็อย่าลืมนะครับสุดท้ายนักเรียนเรียงข้อมูลด้วยนะครับจากน้อยไปมากถ้าฝั่งขวาเนี่ยก็จากน้อยไปมาก ไปทางขวา น้อยสุดอยู่ทางซ้ายขวาสุดก็มากสุดแต่ถ้าเป็นฝั่งซ้ายนะครับ เรียงจากน้อยไปมากให้น้อยอยู่ฝั่งขวาติดกับตรงต้นเห็นไหม แล้วก็ไล่ไปทางซ้าย ค่าที่มากขึ้น โอเคนะครับประมาณนี้โอเคสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรนะครับก็เดี๋ยวลองไปทำแบบฝึกหัดแล้วก็ส่งกันมานะ วันนี้ไว้เจอกันคาบหน้าครับวันนี้พอแค่นี้ครับสวัสดีครับ